มาดิ มาดิ ล่วงล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ก็คือว่าวันนี้ KAPO CH จะมาแข่ง 4-4 ซองควงกับเพื่อนๆ โดยการแข่งว่าใครคิวน้อยกว่าต้องหน้าขาวปะแป้งโบ๊ะบะโบ๊ะบะ มาดูกันว่าเกมนี้ใครจะหน้าขาว และใครจะร้องไห้ ใครจะเสียใจ ใครจะยิงได้เยอะที่สุด ใครจะยิงได้น้อยที่สุด ใครจะยิงหัว ใครจะอัดตัว ถ้าพร้อมรับชมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กด dislike ช่างมันเถอะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ Let's go ไหนๆก็ไหนๆละ
มันไม่
มาดิ มาดิ ล่วงล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง หนึ่งคิวไหมเห็นหนึ่งคิวไหมเห็น
ไม่ช่วยเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ เพื่อนโยนเกมมันเหรอ
มันหนีจัด แล้วกูก็ไม่ได้คิวอีกทีเนี้ย
โอ้ย ใครได้คิวอะ ได้คนละหนึ่งไง
ขอบคุณนะ
ไอพอดได้คิวได้ไงวะ
มันเอาเคียวฟันดาบ
หนักข้อ โอเค ตอนนี้ได้คนละหนึ่งนะครับ ยังหาผู้ พ่ายแพ้ไม่ได้ ยังแบบไม่มีแวว ไม่มีแวว แสดงว่าคนเก่งหมดอะ เจอบอทเจอบอทหรือเปล่า ก็ไม่บอทนะ ก็ยิงคมอยู่นะ โอ้ย แล้วท็อปซองควงเอาไปหนึ่ง โอ้ย แล้วท็อปซองควงเอาไปสอง
โอ้
มาดิ
จัด
โอ้ย แล้วคิงพอตเอาไปอีกหนึ่ง โอ้ย
ครับ
ตอนนี้นะครับ มีแววของอาชีแล้วครับ ที่จะไม่ได้คิว
ไม่แต่ไอโล่ลาด
<laughs> เอาไม่ได้ห้ามครับ กติกาไม่มีบอกนะ
เรียกเจอครับ
ดาเมจที่สี่
หงอคงมันเล่นขี้อ่ะ ดาวไปสอง เรียบร้อยครับ ใครว่า ตอนนี้นะครับ ก็เห็นแววของผู้แพ้แล้วนะ แต่อาจจะพลิกเกมอะไรงี้ มีสิทธิ์อยู่ มีสิทธิ์โดนพลิกเกมอยู่
งั้นเราปล่อยเด็ก
สวัสดีครับ
ชอบว่ะ
ขอบคุณครับ
เดินเส้นหนัก
โดนเส้นดิ ปกติไม่ค่อยได้ใช้เสียงอย่างนี้แล้วอะ
เด็กอายุโอเค
เสียงขาวอะ
แม่
ว้าวดาวหนึ่งดาวหนึ่งน้องช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันชุบมันอยู่มันชุบมันอยู่ปั๊ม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 เอาหน่อยเอาหน่อยลุมเลยโถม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 ฮิวดิโกฮิวดิโกเฮ้ยแม่พันอุ้ยอุ้ยเยอะจัดเยอะจัดสวย ยังไงยังไง
โอ้ย เฮ้ยแต่ damage แต่ damage
น้ำเมจอะไร
ดูดิใครท้ายตาราง ไม่ใช่อาชี
โอเคนะครับ ฮีโร่ก็ท้ายตารางแล้ว แสดงว่าต้องทำอะไรครับ ต้องหน้าขาวใช่ไหมครับ
ขาว ไอจี
ขอเป็นรูปก็แล้วกันแบบส่งรูปมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ได้
อ่ะ
มาขอหนักๆนะ
ขอแบบโบบาโบบาเลย
เอาให้แป้งหมดกระปุก
อย่าไปจ้า
หมดกระปุก
ทำไมคนพูดมันจะอ่อนจังเลยครับ
หนักข้อหนักข้อ
คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูด
A few moments later.
โอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหน้าขาวไร้สิวนะครับ ก็คือหัวเถิกเถิกสไตล์ขุนช้างนะครับก็ โคตรสุดโคตรรั่วโคตรตัวรั่วตัวหลุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย